อะไร
สวัสดีดิ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวนี้นะคะ แต่พรุ่งนี้เรารีวิวแล้วที่ติดบั๊กค่ะ งั้นเรามารีวิวอันนี้กันก็จะเป็นตุ๊กตา
ไม่เอาอันนี้เก็บเลยเหรอ
ตาน่ากลัวมากผี นะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตา
ขอแค่นี้ป้าเขาปวดมือแล้วอะ
อันใหญ่นะคะ
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวบอกก่อนนะคะ
ก็ เป็นหวีนะคะอันนี้ก็จะเป็น อะไรนะคะ
ยาสีฟันไม่รู้จัก
ยาสีฟันนะคะ ก็จะเป็นแปรงฟันค่ะนี่
อย่าเล่นมุกดิ
เป็นหมู โอเคค่ะ บ๊ายบาย ฉันจะฟังดูแล้วนะติดกันเลยหนึ่งสองฮะหายแล้ว
เอาเลย
ฟังดู
นะคะแล้วก็ขอบอกนะคะว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe สวย bye bye
เดี๋ยวก่อนค่ะ เรามีเพลงอะไรบ้างคะ เพลงอะไรนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอคิดก่อนแป๊บเดียว ไอ้หวานก็ ช่างมันเลย